สวัสดีครับผมขอส่งตั้มกกอกนะครับ โอ้ยหนาวจังเลยพี่ชัย
เช้าเลยอ่ะ
ฮะ
อากาศเย็นอ่ะ เย็นแบบโอ้ย แบบเมื่อวานจะได้ใส่เสื้อกันหนาวอยู่วันเนี้ยเมื่อวาน
ฮะ อะไรนะพี่ชัย
จะได้ใส่เสื้อกันหนาวเหรอครับเช้าเนี่ย
แล้วขนออกมาใส่แล้วเนี่ยมันร้อนแล้วขนออกมาอีก
โอ้ย ใช่สาดพับเก็บแล้วนะ
เออ
ว่ามันไม่หนาวแล้วอ่ะ ไงมันหันกลับมาหนาวอีก ดูนี่ครับ
ไอ้ถุงทองก็ไม่หนาวแล้วเนี่ยเนอะ
หรือจะเอาไว้ในรถละ
เออ เดี๋ยวไม่สบายอีกนะ
ใช่ยิ่งนั่นอยู่เลยอากาศเย็น
อากาศมันเย็น เข้าผนังด้านนอกก่อนวันนี้
ครับ เข้าผนังด้านนอกไป
โอ้ เสือแชร์อีกแล้ววันนี้ นะครับเราก็จะเริ่มงานต่อนะครับก็จะทำผนังด้านนอกก่อนนะครับวันนี้ เอฟ ซี นะครับ โอ้หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย นี่นะครับมาอัปเดตนะครับบ้านเมื่อคืนฝนตกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
อัปเดตนะครับ
ไม่มีอะไรเสียหายเพราะเราเก็บไปแล้วเนาะพี่ชัยเมื่อคืนนี้เนาะ
ดินดินเปียกครับ
มีแต่ดินมีแต่ดินแหละ มีแต่ดิน
เกิดความเสียหายขึ้นนะครับที่บ้านของพี่ชัยหลังจาก
มีแต่ดินแหละ
ดินเปียกกับต้นยางเปียก
ที่ฝนตกหนักนะครับ
มีแต่ดินหายไป
ว่าดินเปียกหมดเลยนะครับ
หลังคาก็เปียก
หลังคาก็เปียก
เออ
แต่ตัวบ้านไม่เปียกนะครับ
เออตัวบ้านไม่เปียกหลังคาเปียก
มุงไว้หมดเรียบร้อยเก็บเซฟเพื่อนทุกอย่าง
ปิดแล้วก็ ปิดให้ลงมาช่วยโอ้ลงไปแล้วเนาะ
วันนี้สอบใบขับขี่เอเวนแกไปต่อใบขับขี่ด้วยนะแม่
งานก็ไม่เดินดีห้องน้ำวันนี้
ใช่ ไม่งั้นอีกเลย
ก็ขึ้นผนังแล้ววันนี้ เมื่อคืนก็ฝนตกนะพี่น้องนะครับโอ้ยนะครับ อากาศมันเย็นมันไม่แห้ง ปูนฉาบนะ
เออครับปุนเมื่อคืนแม่กำลังนั่นเลยอ่ะ
มันถ้ามันร้อนโอ้ยแป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียวเลย
อันนี้มันยังเหนียวยังหนืดอยู่ ข้างบนนะปูนะ ขึ้นผนังสองฝั่งให้เสร็จก่อน
ว่าตรงนี้เดี๋ยวต้องหาเหล็ก หาเหล็กนั้นก่อน จะได้เก็บสายไฟเข้าไป อัปเดตบ้านพี่ชัยเช้านี้นะครับ ก็กำลังเตรียมตัวลุยงานกันเนาะ นะครับ โอ้อากาศก็ยังหนาวนะครับนะ หนาวมากๆด้วย
มันไม่ได้หนาวมันเย็น
เย็นฝนนี่แหละ
เย็นเย็นจนหน้าซีดนะครับพี่ชัยหน้าซีด
ใช่
มันไม่ได้หนาวมันมันเย็นเยือก
ครับ
เออ
มันอยู่ในช่องฟิตยังไงไม่รู้นี่มือ
เออ
ดูมือผม
เย็นนะเมื่อวานนี้ยิ่งกว่านี้อีกนะวันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ
เลือดแทบจะไม่เดินเลย
เมื่อวานยังไม่เท่าไหร่แต่วันนี้นะโอ้โห
เลือดไม่วิ่ง วันนี้เย็นกว่าเมื่อวานนะ
ไม่รู้ใครขโมยดวงอาทิตย์ไปเนี่ยไม่เห็นเลยนี่
ใช่ ตอนนี้อยากตอนนี้ต้องการมากคือเสียงแดด
เมื่อวาน เมื่อวานนี้แทบจะไม่เห็นแสงอาทิตย์เลย
ใครเขา มีคนขโมยดวงอาทิตย์ไปแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ขึ้นเลยครับเมื่อวาน
นี่มัน หายไปสองวันแล้ว
วันนี้ก็ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าหนาวมาก
โอ้ยถ้าไม่ขึ้นงานเข้านะครับความหนาวเนี่ย
อ่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อะไรได้แอด
สี่ครับ
สี่คลิปแล้วเหรอ
ครับผม
ลุงมันลุงมันได้ออกมาบ่เมื่อสอง
ยัง เกคล้ายๆว่าเก็บตัวนะเพราะว่า เห็นว่า เห็นว่าไปเที่ยวมาก็เลยต้องเว้นระยะนิดนึง
ใช่ มันเป็นกฎ
ใช่
สวัสดีนะครับทุกทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับทำงานต่อนะครับ เราก็จะขึ้นผนังก่อนนะครับ
คูณสอง
วันนี้นะครับวันนี้เงียบเหงาจังผู้ช่วยหายไปไหน
แค่ล้างชามครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่หน่อยนะคุณน่ะ
<laughs> หมด ดูเหงาจังค่ะโอ้ช่างพงก็ไปนั่นนะไป
ป้าด ล้างชามครึ่งชั่วโมง
ต่อใบขับขี่นะช่างพงนะครับ
แล้วก็ มาเปลี่ยนบ้านสองคลิปแล้ว
ช่างช่างพงไม่อยู่ก็งานไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับ เพราะไม่มีคนช่วยเนาะห้องน้ำ
ผมนะอยากให้ผมเลย จะบ่ได้คลิป
ไม่เหลือแล้วโค้งก็จะถ่ายด้วย ว่าคุณจะ
โอ้ไป ติดลบแล้วห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเร่งให้มันเขียวเหมือนเดิม สองสามวันไม่ได้ทำ
ผมนี่เป็นอาทิตย์ใจ
เหรอ
พี่โอ้ยเขียวติดลบตั้งเยอะสองร้อย
โอ้
แดงลงแดงลง มันติดการมองเห็นไง
ใช่ยิ่งแดงยิ่งปิดนะต้องแก้ให้มันต้องรีบ
อืม เนี่ยก็ต้องรีบทีเนี่ยผมก็รีบอยู่ไม่ได้
มันต้องไลฟ์วันละห้าครั้งเลยอ่ะ
ไลฟ์เจ็ดครั้งแปดครั้งเลยผมนะขึ้นลงใหม่ขึ้นลงใหม่ให้มัน
เหรอ อืม
ทำแบบนั้นเลยไปเลยเพราะถ้าเราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเราก็ไลฟ์สดยาวๆไป
เปิดการมองเห็นเลย อืม
ใช่
อืม
ลงเสร็จขึ้นใหม่ลงเสร็จขึ้นใหม่
เพราะว่าเราไม่มีเวลาลงคลิปไม่มีเวลาถ่าย
แต่มันถ้าไม่เว้นระยะของไลฟ์สดมันก็นั่นอีกเลย
แต่ถ้ามีสองเครื่องเราก็คู่กันไปเลย
เออไลฟ์คู่ช่วยกัน
ไลฟ์ไลฟ์เครื่องหนึ่งคลิปเครื่องหนึ่งไปเลย
เอออย่างนั้นไว
มันก็ได้อยู่คลิปยาวๆนะครับคลิปยาวๆไป สิบนาทียี่สิบนาทีคนก็ดู มันจะได้สองทาง
ดินโลอะไร พี่ชัยเอาอะไร ลองล้อรถเดี๋ยวมาดู นี่คือ
ลุงพันลุงพัน
รอง
ฮะโอ
รองเหมือนไม่รอง
ลุงพัน้
ยลุงพันเอาอันก้อนดินรองล้อรถเดี๋ยวมันจะอยู่ไหมพี่น้องเอ้ยนี่
รถ ใส่ตัวพี
สองล้อแล้วมาใส่อีกลุงอีกรถสี่ล้อแล้ว
<laughs> ก้อนดินนะครับนี่
ยังเอาคนดินมาลอง
ไหล ไหลลงมามันก็เตะนะครับ <laughs> ลุงพันบอกพี่ชัย <laughs> ลองล้อรถนะ
ลืมกินยา
ผมเพิ่งเห็นนะนี่
ตีผมจะกินยาพาราไง
เอาเอาก้อนดินรองล้อรถ
โดนควัน ผมก็เลยเชื่อม
ปกติก่อนจะเชื่อมอะผมต้องกินยาพาราก่อนสองเม็ดแล้วก็เชื่อมทั้งวันมันจะไม่เป็นไรเลยแล้วก็เลิกงานก็มากินอีกสองเม็ดไง เช้านี้ไม่ได้เมื่อวานลืม
นั่นแหละเอานั่นน่ะเอานั่นครอบตานะให้ควันมันเข้าก็พอแล้วมัน
ก็เลยเจ็บตาใช่ไหมครับ
เออที่มันอันตรายมันไม่ใช่แสงหรอกควัน
หนังควัน
แสงมันทำให้เราแสบหน้าเฉยแต่ควันอ่ะตัวทำให้เราเยื่อตามันแห้ง
ผมเชื่อมเชื่อมแก๊สนะมันมันผมไม่ใส่อะไรก็ได้มันไม่มีควันมันเพราะว่าสารที่เอามาจากธูปมันเนี่ย
อืม สารในจะทูบแรง
ไปหาหมอไหมครับ
ไม่ครับ ไกลหัวใจเยอะครับ ก็ประมาณ
โอ้ผมว่าทำไมตาพี่แดงหมดเลยเมื่อเช้า
ครับเป็นตาแดงครับ โอ้
พี่นีเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี้
โอ้ยลุกเมื่อคืนปวดเมื่อยต้อง
กินยาหรือยัง
กินยาเมื่อคืน
โอ้
ลุกไม่ขึ้น
ไม่ได้ฉีดมา
ไม่ได้ นั่นยากินเอา บอกแล้วเมื่อวานมันยังไม่ออกอาการมันจะออกอาการหลังเรานอนพักผ่อนแล้วร่างกายไม่ได้ขยับเขยื้อนนี่มันจะออกอาการปวดเมื่อยเลย
ใช่ เพราะว่ามันจะไม่เจ็บแบบปุ๊บปั๊บไง
ใช่
โอ้สมัยเด็กน้อยเขาให้กินน้ำเกลือเด้อ
อืม
<laughs> ตกอะไรนี่นะโอ้น้ำเกลือมาก่อน
โอ้ยตกใช่ มันนั่นได้รักษานั่นได้เกลือ
ละลายเลือดหรือเปล่าไม่รู้บางคนเฒ่าคนแก่เนอะ
เลือดจะเป็นก้อนเนาะ
เออ
อืม
เขาให้กินน้ำเกลือนะละลายน้ำ
เมื่อยลุกไม่ขึ้นเลยวันนี้
นี่นะครับขออนุญาตลงคลิป
ก็เลยนะ
แล้วเป็นไงบ้างตอน
นะครับ